รถโตโยต้าไฮลักซ์รีโวสีเทาทะเบียนศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสองกรุณาลดความเร็วจอดชิดไหล่ทางด้านซ้ายด้วยครับ กรุณาลดกระจกทั้งสี่บานครับ แล้วก็ผู้ขับขี่ถอดกุญแจรถวางไว้หน้าคอนโซลด้านหน้าด้วยครับ ผู้ขับขี่นำมือสองข้างไว้บนพวงมาลัยนะครับ ผู้โดยสารด้านข้างคนขับกรุณานำมือสองข้างไว้หน้าคอนโซลด้านหน้าด้วยครับ ครับ
สวัสดีครับคุณตำรวจครับ
กับผม สิบตำรวจตรีนิพนธ์ราชำจากสภ.ป่าสักนะครับ
ครับมีอะไรครับ
อาพอดีผมปฏิบัติหน้าที่สายตรวจเห็นรถคุณพี่ขับรถสายไปสายมามีอะไรให้เจ้าที่ช่วยเหลือไหมครับ
อ๋อผมเพิ่งหัดขับรถครับที่เพิ่งขับรถมาใหม่ออกใหม่แล้วเพิ่งขับครับ
อ่าขอผมรบกวนขออนุญาตตรวจสอบใบอนุญาตขับขี่นิดนึงนะครับ
ได้ครับได้
อนุญาตนะครับพี่
ครับ
ในรถมีอะไรผิดกฎหมายไหมครับมีอาวุธปืนอะไรมาไหมครับ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
ขออนุญาตตรวจสอบสักครู่นะครับ
ครับได้
ครับพี่เรียบร้อยครับ
ครับ
จะเดินทางไปไหนครับพี่
อ๋อว่าจะไหว้ไปไหว้แม่ที่ต่างจังหวัดนะครับ
อ๋อแนะนำเรื่องการขับรถนี่นะครับก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึง
ครับ
ก็มันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้
ครับ
ขอบคุณครับที่ให้ความร่วมมือ
ครับครับพี่ครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ